สวัสดีครับกลับมาพบกับการรายงานและคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองประจำวันนี้กันนะครับสำหรับภาพรวมของประเทศไทยนะครับสถานการณ์ฝุ่นละอองเนี่ยขยับสูงขึ้นนะครับในหลายๆพื้นที่แล้วก็ในหลายๆภูมิภาคของประเทศไทยนะครับมาดูกันที่พื้นที่แรกนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่าฝุ่นละอองเนี่ยกลับมาสูงขึ้นนะครับเกินเกณฑ์มาตรฐานนะครับในหลายๆพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพฝั่งตะวันออกและก็กรุงเทพฝั่งตะวันตกนะครับที่ตอนนี้ค่ารายชั่วโมงเนี่ยเริ่มขยับสูงขึ้นแล้วครับผม เช่นเดียวกันกับพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับที่ตอนนี้นะครับเกือบทุกจังหวัดของพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับตอนนี้นะครับสถานการณ์เนี่ยอยู่ในระดับที่เป็นสีส้มนะครับมีเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วครับแล้วก็จังหวัดที่ต้องจับตาเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเลยเนี่ยก็คือจังหวัดตราดนะครับที่อยู่ประชิดชายแดนครับ สำหรับพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะครับตอนนี้สถานการณ์ฝุ่นละอองเนี่ยก็ขยับสูงขึ้นนะครับในหลายๆพื้นที่ของภาคอีสานเช่นเดียวกันนะครับหลายจังหวัดตอนนี้นะครับ เกินเกณฑ์มาตรฐานนะครับอยู่ในระดับสีส้มนะครับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพครับ สำหรับพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะครับตอนนี้ภาคเหนือตอนบนนะครับ หลายๆพื้นที่ตอนนี้นะครับขยับสูงขึ้นนะครับแต่ว่าก็ยังมีบางจังหวัดนะครับตอนนี้ที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับสำหรับภาคเหนือตอนบนแต่ว่าตอนนี้นะครับภาคเหนือตอนล่างเนี่ยยังคงต้องจับตาเฝ้าระวังสถานการณ์นะครับตอนนี้หลายๆพื้นที่นะครับหลายๆจังหวัดของภาคเหนือตอนล่างนะครับสถานการณ์เนี่ยเกินเกณฑ์มาตรฐานอยู่นะครับในหลายๆจังหวัดของภาคเหนือตอนล่างครับ สาเหตุนะครับส่วนหนึ่งนะครับที่ตอนนี้นะครับหลายๆพื้นที่หลายๆภูมิภาคของประเทศไทยเนี่ยฝุ่นละอองที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับอันเนื่องมาจากปัจจัยทางด้านอุตุนิยมวิทยานะครับที่ตอนนี้นะครับหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยนะครับพบเจอว่ามีเกิดลักษณะของคล้ายฝาชีครอบนะครับอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับในระดับที่ฝุ่นละอองเนี่ยก็เลยไม่สามารถระบายออกจากพื้นที่ได้นะครับประกอบกับตอนนี้นะครับอัตราการระบายอากาศของหลายๆพื้นที่ทั่วภูมิภาคของประเทศไทยนะครับถือว่าค่อนลดต่ำลงนะครับในหลายๆพื้นที่เลยนะครับฝุ่นละอองเนี่ยก็เลยสะสมในพื้นที่ไม่สามารถระบายออกไปได้จึงเป็นหนึ่งเหตุผลนะครับที่ค่าฝุ่นละอองนะครับขยับสูงขึ้นในหลายๆพื้นที่นะครับของประเทศไทยครับ อีกหนึ่งปัจจัยนะครับก็คือตอนนี้นะครับข้อมูลจากจิสด้านะครับเรายังคงพบเจอจุดความร้อนในหลายๆภูมิภาคของประเทศไทยนะครับซึ่งข้อมูลล่าสุดจากจิสด้านะครับเราพบจุดความร้อนนะครับกว่าห้าร้อยจุดนะครับของประเทศไทยนะครับวันนี้โดยตอนนี้นะครับสัดส่วนป่านะครับก็นำมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เราพบเริ่มพบเจอ การเผาในพื้นที่ป่าเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางพื้นที่ทางตอนเหนือนะครับแล้วก็พื้นที่ทางภาคอีสานนะครับของประเทศไทยครับ สำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้าเจ็ดวันนะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับรวมถึงพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานรวมถึงภาคตะวันออกนะครับอาจจะช่วงนี้นะครับยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์นะครับไปจนถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับแล้วก็หลังวันที่ห้านะครับสถานการณ์มีแนวโน้มที่จะบรรเทาลงครับ ทั้งนี้นะครับทุกท่านนะครับก่อนออกจากบ้านนะครับหรือว่าออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับอย่าลืมนะครับตรวจเช็คค่าฝุ่นละอองได้นะครับผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์ Air for Thai นะครับแล้วก็หากมีความจำเป็นนะครับที่ต้องออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเปราะบางนะครับอย่าลืมนะครับปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็สวมใส่แมสนะครับเพื่อปกป้องตัวเองจากฝุ่นละอองครับ แล้วก็ทุกท่านนะครับสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นละอองได้นะครับผ่านแฟนเพจ Facebook ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศหรือว่าแฟนเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ